Samsung Galaxy S25 ในบางรุ่นนั้นอาจจะได้ใช้ชิปเซตเป็น Exynos 2500 หลังพบเบาะแสล่าสุดว่ามีข้อมูลตัวนี้หลุดออกมาบน Geekbench นั่นเอง ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S25 ที่อาจจะใช้นะครับชิปเซตหลายๆคนเนี่ยมีข่าวลือแหละว่าเฮ้ยชิปเซตของมือถือรุ่นนี้นะจะใช้เป็น Snapdragon 8 Elite นะครับก็คือชิปเซตตัวท็อปเลยของ Snapdragon แบบยกเซตหรืออาจจะมีการนำเอาชิปเซตจากค่าย MediaTek มาผสมผสานในบางรุ่นก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามนะครับข้อมูลที่แสดงบน Geekbench ล่าสุดนั้นกลับชี้ว่าเจ้าตัว Galaxy S25 Plus จะใช้เป็น Exynos 2500 นั่นเอง Samsung Galaxy S25 Plus ในรหัสโมเดล SM S936B ได้ปรากฏข้อมูลของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้บน Geekbench โดยรันอยู่บนระบบ Android 15 นะครับ และก็จะมีเรื่องของชิปเซ็ต 10 core ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับ Exynos 2500 รุ่นใหม่ เป็นสัญญาณว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy S25 Series จะยังคงวางขายด้วยการแบ่งเป็นเวอร์ชันอย่างเวอร์ชัน Exynos และเวอร์ชัน Snapdragon เหมือนที่ผ่านมา โดยคาดการณ์ว่าในครั้งนี้นะครับโซนยุโรปจะได้ใช้เวอร์ชันเป็น Exynos ส่วนที่อื่นๆนั้นจะเป็นเวอร์ชัน Snapdragon จากข้อมูลที่ปรากฏนะครับ Exynos 2500 มี CPU 10 core ครับ ซึ่ง core หลักความเร็ว 3.3 GHz core ประสิทธิภาพสูง 2 core นะครับ 2.75 GHz และ 5 core นะครับ 2.36 GHz core ประหยัดพลังงานอีก 2 core 1.8 GHz ครับ CPU รุ่นนี้จะเป็น Xrep นะครับ 950 ที่บนสถาปัตยกรรม RDNA ของ AMD นะครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีข่าวว่า Samsung นั้นมีปัญหาในเรื่องของการผลิต Exynos 2500 แต่จากข้อมูลบน Geekbench นะครับออกมาล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าสถานการณ์อันนั้นเนี่ยอาจจะไม่รุนแรงมากมายนักหรือเปล่านะครับสำหรับคะแนนบน Geekbench นั้นก็ยังไม่ค่อยมาเทียบกันในตอน Galaxy S25 Plus สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไปเนาะแต่ถ้ามือถือ Galaxy S25 Series ที่เข้ามาวางขายในประเทศไทยเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็น Snapdragon แน่นอนหรือเปล่า สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย